ในคลิปนี้ผมจะมาสอนวิธีการสมัครและยืนยันตัวตน Binance ภายใน ห้า นาทีกันครับ สวัสดีครับ ผมไทม์จากช่อง Time to Make Money ครับ และในคลิปนี้เนี่ยผมจะมาสอนวิธีการเปิดบัญชี Binance นะครับ แล้วก็ยืนยันตัวตนแบบง่ายๆ ผ่านมือถือกันไปเลย ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า Binance เนี่ยเป็น Exchange ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ซึ่ง Exchange เนี่ยก็คือตลาดในการแลกเปลี่ยนแล้วก็ซื้อขายเหรียญ cryptocurrency นั่นเองนะครับ ซึ่งใน Binance เนี่ยก็จะมีคู่เหรียญให้เทรดกันเยอะมากนะครับ เยอะกว่ากระดาน Exchange อื่นๆ มากๆ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของ Binance นะครับก็คือค่าธรรมเนียมในการเทรดหรือว่าซื้อขายเหรียญเนี่ยมันถูกมากๆเลยนั่นเองนะครับ อันดับแรกนะครับก็ให้เราดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Binance กันก่อนนะครับ ใครที่ใช้ iPhone เนี่ยก็ให้ดาวน์โหลดใน App Store นะครับ ส่วนใครที่ใช้ Android เนี่ยก็ให้โหลดใน Google Play นั่นเองครับ เราก็เข้ามาที่ App Store กันเลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็ให้เรา search ชื่อแอปพลิเคชัน Binance นะครับ ก็พิมพ์ไปเลยนะครับ B I N A N C E นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็กด search นะครับ หน้าตาแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะเป็นแบบอันนี้นะครับ ก็ให้เรากดดาวน์โหลดไปได้เลย โอเคครับ พอเราดาวน์โหลดเสร็จเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่แอปพลิเคชัน Binance นะครับ ก็กด Open ได้เลย ทีนี้เราก็รอสักครู่นะครับ ถ้าหากว่าเรายังไม่มี ไอ ดี เนี่ยก็ให้เราสมัครก่อนได้เลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้าที่ให้เราสมัครอัตโนมัติเลย อันดับแรกเราก็เลือกประเทศที่เราอยู่นะครับ ถ้าเราอยู่ประเทศไทยก็เลือกประเทศไทยไปได้เลย ถ้าเราอยู่ประเทศอื่นเนี่ยก็สามารถกด search ชื่อประเทศอื่นตรงนี้ได้เลยนะครับ พอเราเลือกเสร็จแล้วเนี่ยเราก็กด confirm ไปได้เลยครับ โอเค แล้วก็หน้าถัดมาเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยจะสมัครบัญชีแบบไหนนะครับ เป็นแบบ personal account หรือว่า entity account นะครับ ก็ให้เราสมัครแบบ personal account นะครับ เป็นบัญชีทั่วไปนั่นเอง หน้าถัดมานะครับเขาก็จะให้เราสร้าง account นั่นเองนะครับ โดยให้เราเนี่ยใส่อีเมลเข้าไปนะครับ เราก็ตั้ง password ของเราในการเข้าใช้แอป Binance นะครับ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยสำคัญมากๆนะครับ ก็คือ referral ไอ ดี referral ไอ ดี เนี่ยให้กรอกเป็นรหัสของผมไปนะครับ เป็นตัวเลขอันนี้นั่นเองนะครับ ถ้าทุกคนกรอกไปเนี่ยก็จะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเวลาเทรดต่างๆนะครับ ก็ทุกคนก็ใส่อีเมลไปได้เลยนะครับ ใครมีอีเมลอะไรก็ใส่ไปเลยครับ แล้วถัดมาก็ให้ตั้ง password นะครับ หลังจากนั้น referral ไอ ดี ก็ใส่ referral ไอ ดี ของผมนะครับ เพราะว่าจะได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเวลาตอนเทรดด้วยนะครับ ได้ส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์นั่นเอง ส่วนด้านล่างนะครับก็ให้ตอบ no ไปนั่นเองครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กด next ได้เลยนะครับ แล้วหน้าตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีให้เราเลื่อนจิ๊กซอว์นะครับ เพื่อที่จะยืนยันว่าเราเนี่ยไม่ใช่หุ่นยนต์เป็นคนจริงๆนะครับ ก็เลื่อนจิ๊กซอว์ให้ตรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับพอมาหน้านี้เนี่ยเขาก็จะส่งรหัสยืนยันไปที่อีเมลของเรานะครับ ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปที่อีเมลของเราแล้วก็เอารหัสมากรอกตรงช่องนี้นั่นเอง โอเค แล้วผมเนี่ยก็จะเข้ามาที่อีเมลของผมนะครับ ทีนี้ Binance เนี่ยเขาก็จะส่งรหัสยืนยันอีเมลของเรามาแล้วนะครับ ก็ให้เรา copy ตัวเลขตรงนี้นะครับ เป็นตัวเลข หก หลัก แล้วก็เอากลับไปใส่ในแอปพลิเคชัน Binance นะครับ โอเค ทีนี้เราก็เอารหัสเมื่อกี้นะครับ เข้ามาใส่ตรงนี้ได้เลย แล้วก็กด submit ได้เลยครับ ทีนี้ถัดมาเนี่ยเขาก็จะถามเราว่าเราเนี่ยต้องการที่จะเปิดการยืนยันตัวตนแบบ Face ไอ ดี หรือเปล่านะครับ เวลาที่เราต้องการจะล็อกอินเข้า Binance นะครับ ก็สามารถสแกนใบหน้าได้เลย ถ้าเราต้องการก็กด enable นะครับ ถ้าไม่ต้องการก็กดอันล่างนะครับ do not remind me again ครับ โอเค ทีนี้นะครับก็จะจบขั้นตอนในการสมัครแบบขั้นตอนแรกแล้วนะครับ บอกเลยว่าง่ายมากๆ ขั้นตอนถัดมานะครับ เราก็ต้องยืนยันตัวตนเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถฝากเงินเข้าไปแล้วก็ซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีได้นะครับ ก็ให้เราเนี่ยกดที่คำว่า verify account ได้เลยครับ ทีนี้นะครับพอเข้ามาอยู่หน้านี้เนี่ยก็ให้กดโอเคนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะให้เรากรอกข้อมูลต่างๆนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการยืนยันตัวตนนะครับ อันดับแรกเนี่ยก็เป็น personal information นะครับ เป็นข้อมูลส่วนตัวนั่นเองนะครับ ว่าเราชื่ออะไรเกิดวันที่เท่าไหร่นะครับ ถัดมาเนี่ยก็จะเป็น government issue ไอ ดี นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของบัตรประชาชนนั่นเองนะครับ ส่วนอันที่สามนะครับ facial recognition นะครับ ก็คือหมายถึงว่าเป็นการยืนยันตัวตนด้วยการใช้หน้าของเรานั่นเองนะครับ ถัดมานะครับในด้านล่างเนี่ยเขาก็จะบอกว่าเราสามารถฝากเงินแล้วก็ถอนเงินเนี่ยจำกัดได้อยู่ที่วันละ ห้าหมื่น ดอลลาร์นั่นเองนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ พี ทู พี เนี่ยก็คือเราสามารถซื้อขายเหรียญคริปโตเคอเรนซีได้แบบไม่จำกัดเลยนั่นเองนะครับ แล้วก็มี crypto limit นะครับ ก็คือการถอนเหรียญคริปโตเคอเรนซีเนี่ยจำกัดอยู่ที่ แปด ล้าน บี ยู เอส ดี นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอเราดูเสร็จเราก็กดคำว่า start now ได้เลย ทีนี้นะครับมันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้เขาก็จะให้กรอกสัญชาตินะครับ เราก็เลือกได้เลยครับว่า Thailand นั่นเองนะครับ ก็คือสัญชาติไทยครับ หลังจากนั้นตรงนี้ก็คือให้กรอก first name กับ last name หมายถึงว่าชื่อแล้วก็นามสกุลนั่นเองนะครับ เราก็กรอกเป็นภาษาอังกฤษไปเลย ถัดมาด้านล่างนะครับก็จะเป็น middle name ถ้าเราไม่มีเนี่ยเราก็ไม่ต้องกรอกนะครับ ส่วน date of birth เนี่ยก็คือเขาก็จะให้เรากรอกวันเดือนปีเกิดนะครับ เริ่มจากปีก่อนนะครับ ปีเนี่ยก็จะเป็นคศนั่นเองนะครับ แล้วก็ใส่เดือนแล้วก็ใส่วันแล้วก็กรอกไปให้เรียบร้อยนะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้กด continue ได้เลยนะครับ พอเรากด continue มาแล้วนะครับ มันก็จะมาอยู่หน้านี้นะครับ เป็นให้เราเนี่ยกรอกที่อยู่ของเรานะครับ residential address เนี่ยก็คือให้กรอกที่อยู่นะครับ ส่วนอันล่างนะครับ postal code เนี่ยก็คือหมายถึงว่าให้กรอกเลขไปรษณีย์ของเรานะครับ แล้วก็ city เนี่ยก็จะเป็นเมืองนั่นเอง เราก็กรอกลงไปเลยนะครับ พอเรากรอกเสร็จแล้วนะครับก็ให้กด continue ได้เลยครับ ทีนี้นะครับมันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้ หน้านี้เนี่ยเขาก็จะให้เราเนี่ยเลือกยืนยันตัวตนด้วยการใช้เอกสารนะครับ เราเลือกอันใดอันหนึงก็ได้นะครับ มีทั้งหมด สาม อัน อันแรกเนี่ยก็คือ ไอ ดี card นะครับ เป็นบัตรประชาชน อันที่สองเนี่ยคือ passport นะครับ ก็คือเราสามารถใช้ passport ในการยืนยันตัวเองได้นะครับ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับก็คือ driver license เป็นใบขับขี่นั่นเองนะครับ ก็สามารถใช้เอกสารอันใดอันหนึ่งในการยืนยันตัวตนได้นะครับ เรามีอันไหนเราก็เลือกอันนั้นได้เลย ส่วนผมเนี่ยจะเลือกเป็นบัตรประชาชนนะครับ ก็กดอันแรกไปเลย แล้วก็กด continue นะครับ หลังจากนั้นนะครับหน้านี้เขาก็จะบอกว่าบัตรประชาชนของเราเนี่ยต้องเป็นบัตรประชาชนที่ยังไม่หมดอายุนะครับ แล้วก็ เห็นรูปภาพต่างๆ อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็รูปภาพเนี่ยก็ต้องตรงกับตัวบุคคล ทีนี้เนี่ยเราก็สามารถกด continue ไปได้เลย พอกด continue มาเนี่ยมันก็จะมาอยู่ที่หน้านี้นะครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยอัปโหลดรูปบัตรประชาชนของเรานะครับ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ อันบนเนี่ยให้ดาวน์โหลดด้านหน้านะครับ แล้วก็อันล่างเนี่ยให้ใส่เป็นรูปภาพด้านหลังนั่นเอง โอเคครับ พอเราอัปโหลดรูปของเราเสร็จแล้วเนี่ยก็ให้เรากด continue ได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็จะขึ้นว่า document upload เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กด continue ต่อไปได้เลย แล้วทีนี้นะครับหน้านี้เนี่ยเขาก็จะให้เรายืนยันตัวตนด้วยการถ่ายเซลฟี่นะครับ เราก็สามารถกดตรงรูปกล้องตรงนี้ได้เลยนะครับ เราก็ถ่ายเซลฟี่ของตัวเองได้เลย พอเรากดถ่ายเสร็จนะครับ ก็ให้เรากด continue ได้เลยครับถัดมานะครับในหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นการยืนยันตัวตนด้วยใบหน้านะครับเขาก็มีคำแนะนำต่างๆอยู่ สี่ ข้อนะครับ อันแรกเนี่ยก็คือบอกว่าห้ามใส่หมวกนะครับ อย่างที่สองเนี่ยก็คือห้ามใส่แว่นตานะครับ แล้วก็อย่างที่สามเนี่ยก็คือห้ามใช้ฟิลเตอร์ต่างๆนะครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยเราต้องดูว่าแสงไฟเนี่ยมันเพียงพอหรือเปล่าด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็กดคำว่า start verification ได้เลยครับ เขาก็จะให้เราเนี่ยเอาหน้าให้ตรงกับกรอบนะครับ แล้วก็ให้ส่ายหัวแบบนี้เป็นต้น พอเรายืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นั่นเองว่า verification successful นั่นเอง ก็ให้เรากด close ได้เลยนะครับ ทีนี้เนี่ยตรงนี้เราก็จะยืนยันตัวตนเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเราก็ยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราเนี่ยกดตรงรูปที่เป็นรูปคนด้านบนซ้ายมือบนสุดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราสังเกตข้อความด้านบนขวามือนะครับ ด้านบนสุดสีเหลืองเขาจะเขียนว่า under review นะครับ หมายถึงว่าตอนนี้เนี่ยเขากำลังตรวจสอบเอกสารแล้วก็รูปภาพต่างๆ ที่เราส่งไปเมื่อกี้ในการยืนยันตัวตนอยู่นะครับ ถ้ายืนยันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นั่นเอง และหลังจากนั้นนะครับก็ให้เรากดปุ่มสีเหลืองตรงคำว่า Binance Lite นะครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะใช้ฟีเจอร์ของ Binance ได้ทุกอย่างนะครับ ตรงนี้เขาจะบอกว่า Binance Pro นะครับ คือเราสามารถใช้ฟีเจอร์ทุกอย่างของ Binance ได้เลยนั่นเองนะครับ มีทั้งฝากถอนแล้วก็ Earn Stake ต่างๆ DeFi ต่างๆนะครับ แล้วเดี๋ยวในคลิปถัดไปเนี่ยผมจะมาสอนวิธีการซื้อขายเหรียญ cryptocurrency นะครับผ่าน Binance นั่นเองนะครับ สอนตั้งแต่วิธีการฝากเงินเข้าไปแล้วก็ซื้อ Bitcoin ให้ทุกคนดูกันเลยนะครับ ใครอยากดูเนี่ยก็สามารถกดที่ตัว i ด้านบนได้เลยนะครับ พอผมทำคลิปเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมเอาลิงก์มาแปะไว้ให้ และสำหรับใครที่ยังไม่มีพื้นฐานในเรื่องของ cryptocurrency เนี่ยผมได้ทำคลิปปูพื้นฐานสอนเรื่อง cryptocurrency ตั้งแต่ศูนย์ให้แล้วนะครับ ใครที่ยังไม่มีความรู้เนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปนี้กันก่อนได้นะครับ สามารถกดตรงตัว i ด้านบนแล้วไปดูกันก่อนได้เลย แล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ